สวัสดีค่ะ พบกับแพทย์อีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ iMobile เจอจับแจกปี 2 ค่ะ และวันนี้นะคะแพทอยู่ที่คลังวิลล่าจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีกับเราค่ะ เอ๊ะคนนี้หรือเปล่า คุณพี่คนนั้นเหมือนจะใช้ iMobile อยู่ค่ะ เจอผู้โชคดีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแนนค่ะ
พี่แนนค่ะใช้ iMobile ใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกใช้ iMobile คะ
ใช้ได้2ซิมสะดวกดีค่ะ
สะดวกแบบนี้นะคะ พี่แนนของเราก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีกับ iMobile เจอจับแจกปี 2 ค่ะ รับไปเลยนะคะ iMobile iStyle 7.8 DTV จาก iMobile DTV Series ที่สามารถทำให้คุณเนี่ยดูดิจิตอลทีวีบนมือถือคมชัดระดับ HD ดูฟรีแบบไม่ต้องต่อเน็ตค่ะ รับไปเลยค่ะ และสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็ได้ผู้โชคดีเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่คราวหน้าเนี่ยจะไปเจอจับแจกกันที่ไหน รอลุ้นกันให้ดีๆค่ะ